สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า TAMA Starclassic Performer นะครับ เจ้ากลองชุดนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นยอดนิยมของ Tama เลยนะครับ เพราะเขาไม่ได้มีแค่ความสวยงามเท่านั้นนะครับ แต่สเปคยังโหดจัดๆและเสียงยังทะลุทะลวงมากๆ วันนี้เราจะมารีวิวกันอย่างละเอียดเลยครับ เรามาเริ่มจากนี้กันดีกว่าครับ เจ้ากลองชุดนี้ถือว่าเป็นกลองชุดที่เป็นไฮบริดนะสำหรับคนที่แบบชอบเมเปิลแต่เสียดายเบิร์ชคุณต้องมาชุดนี้เลยนะครับ เพราะว่าชุดนี้เป็นการผสมผสานระหว่างไม้เมเปิลและไม้เบิร์ชครับสำหรับกลองทอมต่างๆ แล้วรวมถึง snare นะครับก็จะเป็นไม้เบิร์ชนะครับ4ชั้นที่อยู่ข้างนอก แล้วก็เมเปิลอีก 2 ชั้นที่อยู่ข้างในนะครับ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 6 มิลเนาะแล้วก็ bass drum เนี่ยก็จะมีความหนากว่า นั่นก็คือ outer ply ก็จะเป็น birch อยู่ที่ 5 ply นะครับ แล้วก็เป็นเมเปิลด้านในอีก 2 ply ความหนารวมอยู่ที่ 7 มิลนั่นเองครับสำหรับกลองชุดนี้นะครับผมแน่นอนว่าอาจจะไม่ได้มาพร้อมฮาร์ดแวร์ที่ครบถ้วนเนาะแต่มาดูฮาร์ดแวร์ที่ใส่เข้าไปบนตัวกลองชุดนี้นะคือพวกขอบอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ die cast ซึ่งถามว่า die cast เนี่ยก็จะมีความหนากว่าตัวพวกขอบปกตินะครับ ข้อดีมันคือยังไง อย่างแรกเลยมันให้เสียง attack ที่พุ่งมากกว่าละที่คมมากกว่า แล้วข้อดีอีกหนึ่งข้อของเขาก็คือว่าสามารถจูนแล้วเสียงจะนิ่งกว่าขอบปกตินั่นเอง เพราะเขาค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับผม แล้วก็มีเจ้าตัว Starcast Mounting System ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมชอบดีไซน์การออกแบบนะ เพราะว่าเขาออกแบบให้ลักษณะเพรียวบางนะครับทอมเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเจาะนะครับ ก็แขวนเอาไว้นะครับ เพราะว่าทุกๆการเจาะ 1 รูเนี่ยนะครับไซส์ประมาณ 1 กำปั้นเนี่ยเขาจะหยุดสั่นนะครับ ถ้าเราไปกันความสั่นเขาไว้ หางเสียงเขาก็จะหดสั้นลงไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเสียงทอมชุดนี้จึงได้ความกังวานแบบตึมตึมตึมนั่นเองครับ และความพิเศษของชุดนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือสีที่มันแบบสวยงามสะดุดตามากๆนะครับทำโดยช่างฝีมือผู้มากประสบการณ์ของ Tama เลยนะครับ แล้วก็ลงสีเพื่อให้เกิดความเป็นลวดลายสวยงามครับ หลังจากได้ทดลองตีแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ากลองชุดนี้เสียงดีมากๆเนาะเสียงดีมากๆ อย่างแรกเลยก็คือเจ้าเสียง snare เนี่ยนะครับ คือถูกใจผมที่สุดเลย เพราะว่าเสียงมันพุ่งทะลุทะลวงนะครับ ก็เราอาจจะเรียกมันว่าเสียง crack ของมันเนี่ยสะใจเหลือเกินจริงๆ อาจจะด้วยความที่เป็นขอบ die-cast ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวเนื้อไม้ที่มันมีความไฮบริด มันได้ความอุ่นของเมเปิลแล้วก็ได้ความแหลมความพุ่งของไม้เบิร์ชที่อยู่ข้างนอกผสมผสานเข้าไปด้วย ผมว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากนะครับ ก็ส่งผลให้ทอมเนี่ยก็มีความพุ่งมากๆเช่นกันนะครับผม ส่วนกระเดื่องเนี่ยความลึกขนาด 16 นิ้วเนี่ยก็ถือว่าขับเสียงกระเดื่องออกมาได้เร็วได้พุ่งได้ไวนะครับ ก็ถือว่าเป็น hybrid shell ที่สามารถทำเสียงออกมาได้กลมกล่อม แล้วก็สามารถเล่นได้กับหลากหลายแนวนะครับ เอาเป็นว่าครอบคลุมตั้งแต่แจ๊สไปยันหมอลำเลยนะ ผมว่านะครับสำหรับชุดนี้มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แล้วเสียงที่เพราะมากครับ ก็สำหรับชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเขามี option มาให้เลือกแบบหลากหลายนะ นั่นก็คือ1นะครับเราจะเอาแค่ตัว shelf เฉพาะกลอง 5 ใบในที่นี้คือไม่รวม snare นะครับก็จะมี 10 12 14 16 กระเดื่อง 22 นะครับก็ได้นะครับ หรือว่าจะรวมกับ snare ก็ได้ หรือใครถูกใจจะซื้อแต่ snare ก็มีนะครับผม หรือใครจะบอกว่าอยากได้ทอม8เพิ่มอีกสักใบหนึ่งก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นชุดนี้ค่อนข้างที่จะสามารถทำให้เป็น setup ที่ถูกใจเราได้ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่แคปชั่นได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ตอนนี้ถ้าใครซื้อกลองชุดกับ Tempo นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลองชุดไม้อะคูสติก หรือว่ากลองชุดไฟฟ้าครับ ผมแถมให้พิเศษเลยครับ กับความรู้จุกๆ แน่นๆ นั่นก็คือคอร์สออนไลน์ตีกลองเบื้องต้นนะครับ กับคอร์สออนไลน์ไขความลับการอ่านโน้ตกลอง ซึ่งเนื้อหาเนี่ยจะสอนตั้งแต่จับไม้ไปยันแกะเพลงเลยครับ แล้วก็คอร์สไขความลับการอ่านโน้ตกลองเนี่ยเนื้อหาเนี่ยเรียนเหมือนกับเด็กมหาลัยเลยในความหมายคือความรู้เทียบเท่า แต่ว่าก็เป็นวิธีการถ่ายทอดแบบง่ายๆในสไตล์ของผมนั่นเองครับ แล้วทั้ง2คอร์สนี้มีมูลค่าถึง 5,500 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อปกตินะครับ เพราะฉะนั้นของแถมนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ขอบคุณครับ ก็สำหรับวันนี้ผมทิงเปอร์ขออนุญาตลาไปก่อน เรื่องกลองต้อง Tempo ครับ สวัสดีครับ